สวัสดีครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดู วิธีการเป็นแนวทางดีกว่านะครับ การปลดรหัส A83 ที่ ถามว่าทำไมถึงไม่ปลดเครื่องนี้จำรหัสได้นะครับ ลูกค้าจำรหัสหน้าจอได้แต่ต้องปลดเพราะว่าเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูกันครับ ใส่จอยัง เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรนะครับ แบบอัดสดๆเลยโอเค เราต้องเปิดเครื่องให้ดูก่อนว่าเครื่องมันติดรหัสจริงๆนะครับ โอเคขึ้นมาแล้วทีนี้นะครับสาเหตุที่ต้องได้ปลดเพราะว่าฟอนต์ตัวหนังสือของเขามันเล็กนะครับ มันจะเล็กเล็กเองส่วนมากมันจะเป็นนะครับที่รุ่นนี้ A83 A71 นะครับ ถามว่าเพราะอะไรถึงเป็นจริงๆอ่ะ เจ้าของเครื่องอะครับไปปรับฟอนต์ให้มันตัวเล็กลงนะครับ หรือปรับค่า dpi แล้วมันจะใส่รหัสไม่ได้ครับพอขนาดหน้าจอที่มัน ใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงมากๆนะครับ เดี๋ยวผมไม่ดู อันนี้นะลูกค้าขอโทษทีครับ โอเค เห็นปะครับ มันจะขาดเลข 3 ไม่มีเลข 6 ไม่มีเลข 9 ไม่มีนะครับ ซึ่งรหัสเขาน่าจะตั้งเป็น 2 9 อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ให้รหัสมาอยู่ ซึ่งหน้านี้เข้าหน้า wipe ก็ไม่ได้นะครับ wipe data ก็ไม่หายยังติดรหัสเหมือนเดิม เพราะว่า ในเมนู wipe Android เก่าๆ จะไม่มีคำว่า format data นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทาง ซึ่งถามว่าแก้อย่างอื่นได้ไหมนะครับ คงต้องล้างอย่างเดียวนะครับ อาการนี้ เพราะว่าผมทดลองหาวิธีปรับในหน้าเองนะครับ มันเล็กลงนะครับ ขนาดมันจะย่อลงคือ เขาน่าจะปรับ DPI มานะครับ อาการนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบนี้ดู แบบนี้คือจริงๆอ่ะตอนแรกว่าจะหาปรับในเมนูนี้นะครับ แต่พอหาจริงๆมันไม่ได้ครับ มันปรับไม่ได้ ไม่สามารถปรับขนาดตัวหนังสือได้นะครับ ปรับได้แค่แสงจอเต็มที่ รีเซ็ตแสงจอ ปรับได้แค่แสงจอนะครับ เต็มที่ โอเค เราไปดูแนวทางการแก้กันเลยนะครับ โปรแกรมที่ใช้แก้ก็จะเป็นโปรแกรม MRT นะครับ ที่หาง่ายๆตามทั่วไปครับ มี MRT นะครับ แต่ ถ้าจะเอาให้ชัวร์เลยคือ เดี๋ยวผมจะแนะนำที่ A83 มา ทุกวันนี้เขาก็ไม่แกะเครื่องก็ปลดได้แล้วนะครับ แต่เครื่องนี้มันเป็นอย่างนี้มันกดบวกลบแช่แล้วเสียบสาย ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นพอร์ตเลยต้องร้อยลวดขึ้นมาอย่างนี้เห็นครับ ลวดเส้นหนึ่ง ต่อขึ้นมาจากหัว R R คอกนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมรับชมอยู่นะครับ แล้วก็อย่างนี้ผ่านนะครับ เดี๋ยวสรุปเลยดีกว่า ทำไมผมคิดว่าผ่านนะมาครับท่านผู้ชม ไปใช้เมนูนี้นะครับ ไม่ต้องไป wipe user data นะ <laughs> ไม่ต้องไป wipe data ตามผมนะครับ มันจะค้าง หรือไม่ก็เอาปลอดภัยมันมีอีก partition หนึ่งอยู่นะครับ ต้องเขียนในไฟล์ image เข้าไป ใช้เมนูนี้นะครับ ปลอดภัย Full Factory บวก Force FRP นะครับ A83 ใช้เวอร์ชันนี้ถึงเจอง่าย 2.00 RC นะครับ เอาเป็นบูท F5 นะครับผม F7 ก็ได้นะเท่าที่ลองมา สมัยก่อน ก็นานแล้วครับ ไม่ได้ทำนานนะครับรุ่นนี้ ใช้เมนูนี้นะ ปรับเป็น service ตัวนี้นะครับ Full Factory บวก Force FRP อย่าลืม Identify ก่อนนะครับ Identify Connect ก่อน มา เราก็รอนะครับ ผ่านแน่นอนแล้วถ้ามาอย่างนี้นะครับ ถ้ามาบูท2ผ่าน ค้างเหรอ ยังไงมาแล้วนะครับ เห็นครับ Emergency Call ดอกจันสี่เหลี่ยม813นะครับ บักเข้าไป จบครับผม จบคลิปไปบัตรคีย์ลวดออก โชว์ IMEI เลย โอเค IMEI อยู่ครบแล้วครับ IMEI ไปครับ บัตรคีย์ลวดออกกัน จบคลิปนะครับผม วิธีการปลด มันไม่เจอพอร์ตนะครับ บวกลบต้องทำอย่างนี้ ลอยลวดมาแตะ test point เลย โอเคครับ จบแล้วนะครับ